สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรี่ส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดซีรีส์เรื่องภูผาอิงนทีในแบบพากย์ไทยก็จะเริ่มออกอากาศในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ แฟนๆซีรี่ส์จีนที่ไม่ชอบอ่านซับก็มารอรับชมกันได้เลย โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างพระเอกหนุ่มติงอวี่ซี จากบทจอมมารดอกบัวดำในซีรีส์ดารารักนิรันดร์ ส่วนนางเอกก็จะเป็นซ่งเชี่ยนจากซีรีส์ปลูกฝันรักใต้ฟ้าสีคราม แฟนๆซีรี่ส์จีนก็รอติดตามรับชมกันแบบพากย์ไทยได้อย่างจุใจเริ่มวันพรุ่งนี้บน WeTV ซีรีส์ภูผาอิงนทีหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Fight for Love ก็ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อซานเหอเจินซึ่งก็แปลตรงตัวว่าหมอนแห่งภูผาและสายน้ำของนักเขียนโม่ซูไป ซีรีส์ก็จะเป็นแนวจีนโบราณตัวเอกย้อนเวลานำแสดงโดยนางเอกซ่งเชี่ยน หรือวิกตอเรียซ่งมารับบทเป็นชูวีแม่ทัพหญิงผู้เก่งกาจแต่ดันผิดพลาดในเรื่องของความรัก ส่วนพระเอกติงอวี่ซีก็จะรับบทเป็นเว่ยจิ้นลูกกำพร้าของแม่ทัพเว่ยที่แบกเอาความแค้นของทหารกว่า เจ็ดหมื่น ชีวิตเอาไว้ ส่วนผู้กำกับก็จะเป็นคุณโจจิงเทานะ ซึ่งตัวคุณโจจิงเทาเนี่ยเขาก็จะมีผลงานที่แฟนๆซีรีส์ชาวไทยรู้จักกันดีเช่นกระบี่เทพสังหารภาคแรกในปี สองพันสิบหก แล้วก็ภาคสองในปี สองพันสิบเจ็ด ข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรักในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ดาธารารักนิรันดร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้น ซีรีส์ภูผาอิงนทีก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น สี่สิบ ตอนจบ แล้วก็จะออนแอร์ในแบบพากย์ไทยกันในวันพรุ่งนี้บนช่อง WeTV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ ภูผาอิงนทีก็จะกล่าวถึงเรื่องราวของชูวีรับบทโดยซ่งเชี่ยน เธอก็จะเป็นบุตรสาวของแม่ทัพ นางเติบโตมาในกองทหารทำให้มีบุคลิกที่ซื่อตรงและก็กล้าหาญ แต่ว่าความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวในชีวิตก็คือนางไปตกหลุมรักบุรุษตกยากผู้หนึ่งนามว่ากู้ฉูเซิง นางถึงกับปฏิเสธการแต่งงานกับลูกชายคนโตของแม่ทัพเว่ย แล้วก็หนีตามกู้ฉูเซิงไปยังชนบทช่วยเหลือกู้ฉูเซิงที่เป็นเพียงนายอำเภอเล็กๆ กระทั่งแบกเขาข้ามภูเขาหนีการตามล่า หลายปีที่นางทุ่มเทช่วยสามีสร้างผลงานมากมาย จนที่สุดกู้ฉูเซิงก็ได้รับปูนบำเหน็จกลับเข้ามารับตำแหน่งเสนาบดีในเมืองหลวง แต่แทนที่จะได้สุขสบายในตำแหน่งของฮูหิน กู้ชูเซิงกลับทรยศโดยการรับน้องสาวของนางเอกที่เป็นคนรักเก่ามาเป็นอนุภรรยาทั้งยังให้บุตรชายของนางเรียกน้องสาวว่าแม่อีกด้วย ชูวีนั้นก็ไม่สามารถที่จะทนแบกรับความระทมทุกข์ได้ที่สุดก็จบชีวิตลง แต่ว่าก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด นางได้ย้อนกลับเวลามาเมื่อครั้งยังอายุ สิบห้า ปี แล้วก็กำลังจะแต่งงานกับบุตรชายคนโตของแม่ทัพเว่ย คราวนี้นางก็เลยตัดสินใจแต่งงานเข้าจวนสกุลเว่ยเพื่อแก้ไขความผิดพลาดในอดีต แต่ยังไม่ทันได้ร่วมหอกัน สามีของนางก็ติดตามแม่ทัพเว่ยผู้เป็นพ่อไปออกศึก แล้วข่าวร้ายก็มาถึงผู้ชายสกุลเว่ยทั้งหมด และทหารกว่า เจ็ดหมื่น นายเสียท่ากองทัพศัตรูถูกกวาดล้างจนหมดสิ้น เหลือเพียงชูหวีในวัยเพียง สิบห้า ปีที่ต้องดูแลบ้านสกุลเว่ยที่มีน้องเจ็ดเว่ยจิ้นเป็นผู้ชายคนเดียวที่เหลือรอดชีวิตอยู่ ทางนั้นต้องหาทางให้สกุลเว่ยนั้นรอดพ้นจากมือของฮ่องเต้รวมทั้งขุนนางคู่อริที่หมายจะโค่นล้มตระกูลเว่ยให้ล่มสลาย นางจึงกลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวเพียงเพียงหนึ่งเดียวของเว่ยจิ้น ทั้งสองเติบโตขึ้นมาด้วยกัน ความใกล้ชิดทำให้มีใจให้กัน แต่ก็ไม่อาจเปิดเผยด้วย กลัวคำครหานินทา รักต้องห้ามของพี่สะใภ้กับสามี เมื่อเว่ยจิ้นเติบโตขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่ผู้สง่างามในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เพื่อพิสูจน์หัวใจตัวเองเขาจึงอาสาออกศึกชายแดนเป็นเวลาถึง ห้า ปี เว่ยจิ้นนั้นเขาจะใช้มีดขีดที่เสาทุกวัน เมื่อถูกลูกน้องถามว่าเขาทำอะไร เขาก็จะตอบกลับว่า ข้านึกถึงวันนี้ก็สี่ปีแล้ว ยังคงคิดถึงนางอยู่ดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็รอไปติดตามรับชมกันต่อได้ ในซีรีส์ภูผาอิงนที วันพรุ่งนี้ ออนแอร์แบบพากย์ไทยบน WeTV โอเคครับ ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ภูผาอิงนทีเวอร์ชั่นพากย์ไทย แล้วก็เรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ